ร่วมเปิดศึกโดย น้ำหอมมาดามฟิน ไทยประกันชีวิต
เอาละครับคุณผู้ชมกลับมาเปิดศึกกันต่อนะครับเปิดศึกข้อที่สองครับ
ราศีใดในช่วงนี้ทำธุรกิจกับคนรักแล้วจะซวย
เจ็บตรงที่เธอเอา หัวใจ ฉันไป ย่ำยี นี่หรือคือคนที่เรียกว่าที่รัก
ตอบว่าราศี พฤษภ
พฤษภพี่แจ็ค
แจ็คบุ๊กบอกว่าแจ็คช่วงนี้ทำอะไรก็ขึ้นทำเพลงก็ขึ้นทำอะไรก็ขึ้นแต่สังเกตว่าแจ็คทำเดี่ยว ไม่ทำคู่ดังนั้นถ้าเกิดสมมติว่าแฟนเขาเป็นเขาคนดีคนน่ารักอาจจะไม่ทันเล่ห์ทันเหลี่ยมแจ็คเพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าเกิดสมมติว่าเราจะทำธุรกิจบุ๊กว่าแจ็คต้องทำคนเดียวมั่นใจร้อยเปอร์เซ็นต์
มาที่พี่แมนค่ะพี่แมนตอบว่าราศี
แจ็คครับ
พฤษภพี่แจ็คครับ
แจ็คนี่ทุกครั้งที่เจอเขาเนี่ยก็ไม่ว่าเขาจะทำอะไรมันก็ดีไปหมดนะอ่าอันนี้ไม่ได้ยอนะครับเพราะว่าหนึ่งอาจจะเป็นเพราะว่า แจ็คกับแม่เขาเนี่ย เขา
แจ็คกับแม่
ใช่ เขาเป็นเด็กกตัญญูด้วยตรงนี้ส่งเสริมเพราะแจ็คเขาจะเป็นคนที่คล้ายๆอินซีเขาชอบฉายเดี่ยวทำอะไรไปไหนผมเห็นเขาไปทุกรายการเลยนะ ทุกคนก็รักเขาทำอะไรคนเดียวได้หมดไปเจอพี่บอลไปเจอพี่คือเขาไปได้ทุกที่เลยแต่ถ้าเขาทำอะไรร่วมกับคนที่เขารักอาจจะไม่ดีก็ได้ดูว่าน่าจะต้องทำอะไรคนเดียวแล้วก็เป็นผู้นำที่ที่ยิ่งใหญ่ไปอย่างเงี้ยครับเป็นแจ็คครับ
มาที่พี่ไฮค่ะ
ครับ
พี่ไฮตอบว่าราศี พฤษภ
พฤษภแจ็ค
เพราะอะไรคะพี่ไฮ
แจ็คเป็นคนจิตใจดี คนจิตใจดีเนี่ยทำร่วมกับคนอื่นยังไงก็ได้คำว่ายังไงก็ได้เนี่ย มันก็จะออกมาค่อนข้างน่ากลัว แต่ถ้าคนอะไรก็ไม่ได้บ้างเนี่ยเราก็จะรู้เลยว่าเออเขาก็จะมีความเกรงขามแจ็คทำอะไรกับเพื่อนอย่างอย่างที่แมนพูดเลยว่าอย่างที่บุกบบอกเพราะว่า เวลาเราได้ร่วมงานเขาเรารู้เลยว่าเด็กคนนี้เป็นคนที่เอ่อมีมีสัมมาคารวะนอบน้อมให้เกียรติคน
เป็นการแสดงเลยเนอะที่แบบว่าทำตัวแบบว่า
อ๋ออย่างนั้นเหรอแจ็ค
อ๋อไม่ใช่ครับแม่ผมเป็นคนดีครับจริงๆในในรายการจะพี่ลิงจะรู้ดีว่าผมเป็นคนแบบ พูดหยาบแกล้งเล่นไง
อันนั้นเป็น character
ใช่ครับพี่ไอครับ
สร้างสร้าง character
พอ cut เสร็จเดี๋ยวผมก็ขอโทษครับนักคอมขอโทษครับพี่ครับ
เนี่ยคือชีวิตจริง
ใช่ครับ
เวลาเราคุยกับน้องเรายังมีความรู้สึกเออในทีวีกับ การแสดงกับตัวจริงแจ็คคนละเรื่องเลยหน้ามือเป็นหลังเลยนะ
ห
หลังมือหลังมือเลย
ไม่แต่มันน่าแต่มันน่ารักนะ
น่ารัก
เออแต่พอการแสดงก็คือบทบาทไง
ใช่ครับพี่ลิงครับ
มาที่พี่บอลค่ะแล้วพี่บอลตอบว่า
เอาเถอะยังไงก็ต้องเป็นเขา
ราศี
แจ็คแฟนหมวย
แฟนเขาไม่ได้
แฟนฉันนะพี่
แจ็คแฟนฉันไม่ใช่หรอ
เฮ้ยแฟนฉันเอ้ยโทษโทษ
แฟนฉันไง
อ๋อครับเป็นเด็กมีสัมมาคารวะ
ฮะ
คุณอาจจะมองเขาดูเหมือนก้าวร้าวคุณอาจจะมองเขาดูเหมือนเขาปีนเกลียว มันคือการแสดงเด็กคนนี้มีสัมมาคารวะ รู้จักผู้หลักผู้ใหญ่ไม่มีก้าวร้าวไม่มีอะไรนะครับ
ดีนะไม่มีผม เขียนดีๆแจ็คแฟนอะไร
ถ้าตกขนาดนี้อย่าเรียกพี่เลย
พูดอย่างนี้ไอ้บอล
โอ้โหหันเร็ว
เนี่ยไอ้หมวยเดี๋ยวมันด่าไม่เอา
ก็ไปบอกเขาสิว่าเออมันคือการแสดง
เออ
เราเอาการแสดงจากที่คุณทำจริงมาพูดเล่น คืออย่างแจ็คอะทำงานกับพี่กับน้องได้ แต่ผมว่ากับคุณเนี่ยเขาว่าผมว่าเขาคุณมีความเป็นผู้ใหญ่สูงกว่าแจ็ค แจ็คยังมีความเป็นเด็กยังมีความสนุกผมว่าพอไปทำงานกับแฟนเนี่ยมันรู้สึกว่ามันมันมันจะเหลื่อมล้ำผมว่า ไม่น่าสามารถที่จะทำงานที่มันเป็นชิ้นเป็นอันกันได้
ครับ
ทะเลาะกันแน่
มาที่นักคอมค่ะ
นะเชิญ
นักคอมตอบว่าราศี
แจ็ค
ราศีแจม
คือราศีพฤษภใช่ไหม
เขียนยาก
แล้วเป็นคนเดียวนะที่กบวให้ผ่านนะ
เขาไม่กล้าว่าใครไง เขามีแฟนนะคู่ชีวิตเขาดีอยากให้แจ็คนี่เล่นได้เพราะมันรุ่นน้อง
ใช่ครับ
ไอ้คนนี้ใช้ได้
แม่อยากเล่นบ้าง
กลางกล้องฉันน่ะ
โอ้บางกล้องฉัน
แล้วตอบเราตอบว่าราศีพฤษภ
รักไม่ลามปาม
โอ้ทำไมเทไปที่แจ็คกันเยอะ
แจ็คเป็นคนยังไงแม่
เพราะว่านะวันนั้นช่องสามท่านดูเขาสัมภาษณ์เขากับเขากับเมียเขา
แฟนแฟนแฟน
แฟนเมีย
ยังยังแฟนแฟน
ยังไม่แต่งงานนะ
ยังครับยัง
ว่า
ครับ
แฟนเออแฟนคุณใช่ไหม
ครับ
เป็นคนสวยมาก
ครับ
อาแม่ดูหงอเฮงอ่ะเขาเป็นคนเก่งดีมากด้วยเพราะฉะนั้นเจ๊กน่ะถ้าทำงานกับเขาอาจจะมีดีมีไม่ดี
เป็นลิงไป
เพราะฉะนั้นเพราะว่าเพราะผู้หญิงเป็นคนเก่งผู้หญิงจะเก่งกว่าสามีไม่ค่อยดีส่วนใหญ่ผู้ชายต้องต้องเก่งกว่าเก่งกว่าผู้หญิง
นี่ถ้าเขาจ้างไปพูดน้ำหอมนี่พูดโปรโมชั่นถูกไหมเนี่ย
แต่เห็นท่าทางอ่ะเขาเขารู้สึกจะเก่งกว่าแจ็ค
โอเคโอเค
แล้วน้องแพรตอบว่าราศี
พฤษภ พี่แจ็ค
เพราะอะไรคะ
หนูก็ไม่แน่ใจเหมือนกันแต่ว่า ตอบตามคนอื่นค่ะ
เออง่ายดีเนาะ
ตอบตาม
คือตอนนี้
ตอบตามคนอื่น
ตอนนี้คือไม่มีแนวคิดอะไรของตัวเอง
เพราะว่า แจ็คหมดเลยอ่ะ
เออเออ
แล้วแจ็คตอบว่าราศี พฤษภ
ตัวเอง
ใช่ครับพี่ครับ
ทำไมถึงเป็นตัวเอง
ผมเคยทำธุรกิจกับแฟนแล้วก็ทะเลาะกันอันนี้เรื่องจริงเลยครับอย่างที่พี่ๆบอก
ทำกับน้องคุณเนี่ยเหรอ
ใช่ครับเพราะว่าคุณเป็นคนพูดมากอะแบบชอบดุอะไรเงี้ยก็เลยแบบว่าจะตีกันตลอดอะไรเงี้ย
ลองทำแล้วใช่ไหมกับน้องคุณแล้วแบบเออมันทะเลาะกันจริงก็เลยตอบตัวเอง
ใช่ครับพี่ไอครับ
มาที่น้ำตาลค่ะ และน้ำตาลตอบว่าราศี
พฤษภพี่แจ๊ค
โอ้โหแม่ คันนี้ผู้โดยสารแน่นจังเลย
เพราะอะไร
ที่จริงอยากตอบตัวเองเหมือนกัน เพราะว่าเหมือนเวลาแบบด้วยด้วยความที่ถ้าวัดกับตัวเองก็ไม่รู้สึกว่ามันมันจะครอบคลุมของคนอื่นหรือเปล่าเพราะว่าด้วยอายุที่ต่างกันมากอะไรเงี้ยเวลาคุยเรื่องธุรกิจมันก็จะมีมุมมองที่ค่อนข้างจะแตกต่างกัน แต่ว่าเขาก็ยอมเราเป็นส่วนใหญ่มันก็น่าจะโอเคอยู่ ก็ขอขึ้นรถทัวร์ตามเขาไปอะไรกัน
เอออ่ะ
พยายามตอบว่าพฤษภเช่นเดียวกัน
โอ้
โอ้รถรถคันนี้แน่นจริง
ๆแน่นเลย
รับเชิญมีคนเดียวแน่เลย
ไอ้ดูดูนี่ธงพอหรือเปล่า
จริงๆคิดว่าแบบเห็นเห็นพี่แจ็คทำธุรกิจนู่นนี่มีเพลงอะไรอย่างงี้ก็คิดก็เหมือนเหมือนคนอื่นแหละค่ะที่ว่าบางทีคนเราทำธุรกิจทำกับแฟนมันมันไม่ค่อยดีเท่าไหร่แล้วก็พี่แจ็คก็เพิ่งพูดเองเมื่อกี้ว่าเคยทำกับแฟนแล้วไม่ดีก็เนี่ยแหละพี่แจ็ค
หมอบายตอบว่าราศี
เหมือนกัน
ขึ้นรถคันเดียวกันตามมา
เย้จะได้ถือธงนะคะ คือว่าหนูดูพี่แจ็คตั้งแต่เด็ก ๆ แล้วหนูก็เห็นพี่แจ็คฉายเดี่ยวมาโดยตลอด แล้วเขาก็มีความรุ่งโรจน์ตั้งแต่เด็ก ๆ แล้ว แบบว่าเห็นแบบเป็นคนเดียวแบบโซโล่อะไรอย่างนี้หนูก็คิดว่าน่าจะทำแบบโซโล่น่าจะแบบปังในทางของพี่เขา
ตอบว่าราศีพฤษภเช่นเดียวกัน
หมดเลยทุกคน
ทุกคนไม่มีใครตกรถเลย
แค่แค่รู้สึกแบบ sense ถ้าเราเป็นผู้หญิงแล้วแบบเหมือนแบบ เขาเขามองคนละแบบอะไรเงี้ยเหมือนคนนึงเป็น business plan คนนึงเป็น creative อะไรเงี้ยมันก็จะแบบไม่ค่อย get กันอะไรเงี้ยมากกว่า
ยากนะทำธุรกิจเขาถึงบอกว่าอย่าทำกับครอบครัว อย่าทำกับผัวเมียอย่าทำด้วยกันพี่น้องอย่าทำทะเลาะกันพอทะเลาะเนี่ยมันไม่ได้แตกเรื่องธุรกิจอย่างเดียวมันแตกเรื่องสายสัมพันธ์ด้วย
ครับ
แล้วมันก็ลำบาก
ค่ะอาจารย์ลิงฟันทิ้ง
ราศีที่ในช่วงนี้ทำธุรกิจกับคนรักแล้วจะซวยคือราศี
แจ็คแจ็ค
มีคนตอบถูกไหมเนี่ย
มีคนถูกไหมอาจารย์ลิง
คุณเอ
แจ็คแจ็คแจ็ค
ราศี
ร่วมเปิดศึกโดย สนับสนุนโดย เอ ไอ เอส ห้าจี โลชั่นเพียวไลน์
อาจารย์ลิงฟันทิ้ง
ราศีที่ในช่วงนี้ทำธุรกิจกับคนรักแล้วจะซวยคือราศี
แจ็คแจ็ค
มีคนตอบถูกไหมเนี่ย
มีคนถูกไหมอาจารย์ลิง
คุณเอ
แจ็คแจ็คแจ็ค
ราศี กรกฎครับ พี่ฮายฮะ
ตกรถทัวร์
ตกรถ
ราศีที่ในช่วงนี้ทำธุรกิจกับคนรักแล้วจะซวยได้แก่ชาวราศีกรกฎ ชาวราศีกรกฎ นับตั้งแต่วันที่ห้าธันวาคมในปีที่ผ่านมา ดาวเสาร์ยกโคจรมาเล็งดวงชะตา และดำรงคงสภาพไปสองปีในทางโหราศาสตร์ชี้ชัดว่า เสา จรเพ่งเล็งลักแล้วอสุราภุมเมนอัสดาว่าไว้จันเป็นสิบเอ็ดการาหูเล่าอาภัพอัปปภาคให้โทษแท้ประเหินหิน ก็แปลว่ามันหนักหนาสาหัสสากันในการที่ เป็นการเวลาสำหรับในเรื่องของความสัมพันธ์ คือชาวราศีกรกฎถ้าเป็นโสดดีไป นะครับอย่าไปคิดไปร่วมชีวิตหรือคิดจะมีใครจากนี้ไปสองปีหรือใครที่เข้ามาแล้วก่อนหน้านี้ ถ้าสองปีนี้ทนกันได้ มันก็แปลว่าอาจจะเป็นคู่ร่วมทุกข์ร่วมสุขที่จะอยู่อยู่ยาวไปหรือชาวราศีกรกฎมีคนแก่เข้ามาในชีวิตคิดให้หนัก เพราะดาวเสาร์แปลว่าของเก่าคนแก่สิ่งหนึ่งที่จะล้ำเข้าไปและทำให้เกิดความเสียหายหรือเป็นปัญหาคือการทำธุรกรรมทำธุรกิจร่วมกันชาวราศีกรกฎมีแฟนที่ได้คู่เป็นอายุมากกว่าเข้ามาสนับสนุนการเงินแล้วไม่ได้มาร่วมในการได้การเสียอันนี้ไม่ถือว่าร่วม ไม่ได้ทำธุรกิจร่วมกันมันจะเกิดขึ้นตั้งแต่ห้าธันวาคมปีที่ผ่านมา ไปสองปีก็คือปีสองพันห้าร้อยหกสิบสี่ สองพันห้าร้อยหกสิบห้าดังนั้นต้องระมัดระวังในเรื่องนี้ให้หนักนะครับทักกันยาวๆไว้เลยจะได้เป็นข้อมูลเพื่อการวางแผนชีวิตเอาละครับ ด้วยเหตุผลทั้งหมดทั้งมวลที่ว่ามานี้ จึงนำมาเป็นบทสรุปในทางโหราศาสตร์แบบฟันธงที่ว่า ราศีที่ในช่วงนี้ทำธุรกิจกับคนรักแล้วจะซวยได้แก่ชาวราศีกรกฎฟันธงครับ
ตรงที่เธอเอาหัวใจ ฉันไป ย่ำยี นี่หรือคือคนที่เรียก
ตกรถทัวร์กันหมดเลย
โอ้ย
ตก
แต่ชอบนะเพลงนี้นะชอบนะโจ๊กโซคูร้องดีมากเลยนะ ใช่ไหม
โจ๊กโซคู
เพลงของโจ๊กโซคูใช่ไหม
เพลงผมครับ
นี่นี่เพลงนี้พอเพลงนี้พอ
ไม่พี่ไฮตอนนี้พี่ไฮสถานภาพคือโสดหรือมีแฟน
ก็อย่างที่ทุกคนรู้นั่นแหละจ้ะ ก็ไม่ได้
ไร้วี่แววไร้ผัวไร้อนาคต
แต่
ขนาดนั้นเลยเหรอ
เดี๋ยวจะกลับไปเลิกกับแม่ เพราะว่าแม่เนี่ยตอนนี้ทำธุรกิจร่วมกันอยู่แม่ทำปลาร้า
คนรักครับคนรัก
อันนี้เขาหมายถึงคนรักไงแม่
ก็รักไงรักมากก็ทะเลาะกันทุกวัน
ไม่แฟนสิอันนี้เขาหมายถึงแฟน
อ๋อเหรอเหรอ
คนอะไรกลับไปเลิกกับแม่ตัวเอง
จริงๆอาร์มเล่นน่ะสุดท้ายคือตอนนี้อยู่คนเดียว
ใช่
ไม่ยอมมีแฟน
โสดมาแล้วกี่ปี
ก็ตั้งแต่เกิดอ่ะหนู
พี่ฮายไม่เคยมีแฟนเลยเหรอ
ไม่ไม่เคยมีค่ะ
เพราะอะไรเพราะว่าไปดูดวงมาแล้วเขาห้ามมีแฟนหรือยังไง
ไม่ใช่ไม่ใช่ก็ก็ก็เคยแบบว่ามีแฟนเขาต้องอยู่ด้วยกันใช่ไหม
ใช่
ไม่เคยมีแบบนั้นก็เคยมีแบบว่ามีคนมาชอบให้สัญญากัน รักกันแบบลองคุยกันเออไม่ได้ก็จบไปอะไรอย่างเงี้ยตอนนี้ก็มีบอกตรงๆว่ามีแต่ว่าเรามีความรู้สึกว่ามันไม่ใช่แล้วล่ะ ด้วยด้วยวัยเรามันก็เลยวัยฮอร์โมนไปแล้ว
ครับ
เอ่อเมื่อสองสามปีอยากมีลูกมากอยากมีลูกแต่ก็ชั่งใจกับคนนี้ดีไหมกับคนนี้ดีไหมจนเรามีความรู้สึกว่าเอ้ยถ้าเรามีลูกตอนนี้ แล้วอีกสักสิบปีเราวิ่งตามลูกไหวไหมก็เลยล้มเลิกตรงนั้นไปแล้วตอนนี้ก็เลยแบบอ่ะทำงานดีกว่า
ตอนนี้พี่ฮายทำงานเยอะมาก
ทำงานเยอะมาก
รายกงรายการอะไรเยอะมากนะแต่ธุรกิจของเขาก็ไปได้ดีมากๆ
โอ้ธุรกิจ
แม่ค้าแม่ค้าตอนนี้คือเป็นแม่ค้าเลย
ไปได้ดีมากตอนนี้ตั้งแต่ปีใหม่มาเนี่ยหนู ปลาเนี่ยเฉพาะปลานิลปลาดุกเนี่ยออกวันหนึ่งไม่ต่ำกว่าสองร้อยกิโล ปลานิลวันละร้อยกว่าสองร้อยกว่าปลาดุกวันละ
กิโลร้อยกว่ากิโล
ใช่ค่ะตั้งแต่ปีใหม่ปีใหม่
เดือนหนึ่งหลายตันนะขายอ่ะ
หลายตัน
เดือนหลายตันนะ
ยังไม่ได้เคยชิมเลยเนี่ย
อร่อยมาก
เลย
นี่นี่นี่มาดูปลานิล
เราเรามี
ปลานิลแดดเดียว
ปลานิลแดดเดียว
สองแดดขายไหม
สองแดดไม่ขายเพราะแห้งไปขาดทุน
ขายแดดเดียว
แดดเดียว
ลูกค้าแบบนี้เก็บร้านแต่เจ๊เชื่อผม
อีกนี่อันนี้ปลาอะไร
อันนี้คือปลาดุก
ปลาดุก
ไม่ใช่ปลาดุกธรรมดาปลาดุกอุ้ย
ปลาดุกอุ้ย
ปลาดุกตกใจ
ปลาดุกตกใจไปเล่นข้างนอกไป
ปลาดุกนา
จะซีลใส่ถุงอย่างดีก็คือเก็บได้นะ
ใช่ค่ะเก็บได้เป็นเดือนถ้าอยู่ในตู้เย็นนี่ลูกค้าที่ฉัน
นี่
อร่อยมาก การันตีอร่อยมาก
วันนี้วันนี้วันนี้ต้องเอามาให้เขา
ไม่ได้อวยนะไม่ได้อวยเป็นพี่ฮายผมอยากให้ทุกคนได้ลอง อร่อยจริงรสชาติดีจริง
อร่อยจริงๆอร่อยจริง
ซื้อมาถุงนึงนี่เดือนกว่าจะกินไม่หมดเลย
ทำไมอ่ะ
แกะยาก
ไอ้บ้า
เกินไป
แล้วก็ส่งเป็นลังๆนี้ไป
ส่งแบบนี้เนี่ยรถรถที่รับอ่ารถแช่แข็งที่จะไปต่างจังหวัดต้องมารับแบบนี้ทุกเช้า เด็กแพ็คไม่ทันคือคนที่มารับเนี่ยต้องมาช่วยแพ็คตลอดเลย
ก็คือเฮงแหละตอนนี้ตั้งแต่
ปังปังต้องขอบคุณลูกค้า
เริ่มขายตั้งแต่ช่วงปีที่แล้วไหมคะ
โควิดปีที่แล้วมีน้ำพริกอีกมีน้ำพริกแตกยอดไปเรื่อยเลยน้ำพริกบอลชอบมาก
น้ำพริกแมงดาปลาย่าง
มีผลิตภัณฑ์หลากหลายเขาจะค่อยๆทยอยออกมาเรื่อยๆคุณผู้ชมต้องติดตามว่าแบรนด์ไฮแดดเดียวเข้าไปสั่งได้จริงพิมพ์พี่ไฮปลาไฮแดดเดียวก็เดี๋ยวก็จะเจอเฟซเจออะไรเต็มหมดเลย
หรือไม่งั้นเข้าไปในเพจก็ได้ไฮแดดเดียวอภพรนครสวรรค์
โอเคทีนี้จะเสริมกันสักเล็กน้อยเอาเบอร์ดีไปเสริมดวง เอ ไอ เอส วัน ทู Call มอบซิม เอ ไอ เอส Lucky Number เบอร์มงคลเสริมชีวิตซึ่งคัดเบอร์พิเศษมาเพื่อรายการศึก สิบสอง ราศีเท่านั้นนะครับ
ขอบคุณครับโอ้ได้เบอร์ด้วยขอบคุณค่ะ
อ่ะมอบให้พี่ไฮเลยครับ
เบอร์อะไรเนาะเบอร์ขายดี
ขายดีอยู่แล้วนะพี่ไฮ
เบอร์ขายดี
ขายดี เพิ่มขึ้นมาอีกอันนี้ส่งออกนอกไปเลย
โอ้โหสาธุ
แล้วมีวัตถุมงคลไหมอาจารย์ลิงวันนี้
พระปรกใบมะขามสมเด็จธงชัยนะครับสถาบันพยากรศาสตร์นะครับผมดวงชะตาจะพ้นจากทุกภัยนั่นเองนะครับเหรียญเทวดาพระเสาร์นะครับสถาบันพยากรศาสตร์เช่นกันนะครับสุดยอดสีพึ่งขุนแผนมนตรานาคราชนะครับพูดอะไรใครจะได้หลงอันนี้ไม่ขาย
สาธุ
ไม่บูชา
โอเค
ไม่ให้เล่าให้ฟัง
จะบ้า
ให้ด้วยครับ
ขอบคุณครับขอบคุณค่ะอาจารย์รักขอบคุณค่ะ
ขอให้ขายดีๆนะคะ
เดี๋ยวจะไปตั้งข้างบนเลย
และข้อนี้นะคะไม่มีคนตอบถูกค่ะเพราะฉะนั้นนะคะมีสี่คนได้ไปจับธงนั่นคือแจ็ค นครพี่บอลแล้วก็บุ๊กโกะค่ะ
จ้าชาวราศีกรกฎทุกคนนะคะที่กำลังทำธุรกิจอยู่ในขณะนี้เชื่อตัวเองอ่ะทุกคนอ่ะเชื่อมั่นในตัวเองนะคะแต่การทำธุรกิจร่วมกับคนอื่นยังไงก็ดูแลเอกสารดูแลจิตตัวเองดูแลใจตัวเองดูแลสินค้าตัวเองให้ดีจริงๆแล้วถ้าถ้าทำร่วมแล้วนะก็ดูแลทุกอย่างให้มันรอบคอบแล้วทุกอย่างจะไปได้ดีคิดว่านะ
รอบนี้นะคะคือรอบเงินขวัญถุงค่ะสนับสนุนโดย เอ เอ เอส ห้าจี คลื่นมากสุด
นี่
และเมื่อสัปดาห์ที่แล้วเป็นสี่คนนี้มาจับธง
เหมือนเดิม
สัปดาห์นี้ก็เช่นกันแจ็ค
ให้พวกโกะจับก่อนเลย
เออเอาบุ๊กโกะจับก่อนจับ
จับเลยจับเลย
ครับ
โอเค
เอาไปถือไปถือไปหยิบไปหยิบไปพร้อมนะพร้อมนะดึงพร้อมกันนะ ถือว่าอยู่นี่อยู่นี่พร้อมกันพร้อม หนึ่งสองสาม
แจ็คลงของให้
แจ็คก็ผมเสกให้
เสกอะไรครับ
ไม่เกี่ยวเพราะแก่เอง
และพี่บอลนะคะคือผู้โชคดีค่ะได้รับเงินขวัญถุง หนึ่งหมื่น บาทจาก เอ เอ เอส ห้าจี คลื่นมากสุดค่ะ
สุดยอดเลยครับคุณบอล
พ่อแล้วเหมือนกันพ่อลูกเหมือนกันแล้วไอ้อันนี้ถามจากใจนะ อันนี้ ซ่อนไหมอาถามจริง
เอ้าถามได้ก็ซ่อนดิ
วันนี้นะคะต้องขอขอบคุณผู้ร่วมศึกทั้งสิบสองราศีด้วยค่ะ
ขอบคุณครับ ขอบคุณครับขอบคุณครับ
คุณผู้ชมนะคะสามารถดูความสนุกแบบนี้ย้อนหลังได้ทาง Facebook ศึก สิบสอง ราศีค่ะ YouTube Polyplus Entertainment และ Instagram Polyplus จัดให้แล้วพบกันเป็นประจำนะคะทุกวันอาทิตย์ที่ สิบห้า
มาเช็คดวงกับเราแม่นที่สุดก่อนใครกับศึก สิบสอง ราศีศึกที่จะทำให้คุณรู้ลึกรู้ดี
รู้ในสิ่งที่คุณไม่เคยรู้มาก่อนสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
โพลิพัทจัดให้